ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามลึกไม่ลับในเข้มข่าวค่ำกับผมอาร์ทเอกรัฐนะครับปมเรื่องของตำรวจยังไม่ตามต่อเนื่องแต่ว่าวันนี้เนี่ยปมวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ถูกพูดถึงไม่เว้นแม้แต่ในกระทรวงเกษตรด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่ระหว่างที่ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าท่านรัฐมนตรีเกษตรลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็คือที่สุโขทัย จังหวะหนึ่งที่ มันมีการออกมาพูด บอกว่ามีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกันหรือไม่ ในสัดส่วนของกรมชลประทาน ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเรื่องนี้ครับระหว่างที่ผู้กองธรรมนัสลงพื้นที่นี่แหละ บอกว่ามีการร้องเรียนเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ในการแต่งตั้งระดับผอ.สำนัก ผู้กองธรรมนัสบอกว่าวันนี้จะเขียนหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้และก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะตัวย้ำต่อว่าในยุคอื่นตัวเองไม่รู้ และก็จะไม่ขอพูดถึงด้วย แต่ว่ายุคของผมที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเกษตร จะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างแน่นอน และก็ย้ำด้วยว่าถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีความผิดจะเร่งดำเนินคดีในทันทีฟังบางช่วงบางตอนครับ
คือผมก็เห็นในสื่อวันนี้ว่ามีพี่น้องกรมชลเดือดร้อนว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ในการแต่งตั้งผอ.สำนักที่ว่างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ผมจะเขียนหนังสือเกษียณหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้นะไม่มีในยุคผมแน่นอน แต่ยุคอื่นผมไม่พูดแต่ถ้าตรวจสอบว่าผิดเอาดำเนินคดีทันที นะครับ คือเนื่องจากผอ.สำนักยังไม่มีการแต่งตั้งนะครับมันเป็นการ มันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของกรมชลประทานจะตีฆ้องร้องป่าวก่อนว่าจะมีการรับซื้อเสียงกันรับซื้อตำแหน่งกันแต่มันต้องไม่มีในยุคผมนะฮะ
แต่กระทรวงเกษตรก็ดูหลายกรมเหมือนกันมันอาจจะมี
ไม่รู้ว่าใครใครทำนะรับผิดชอบนะครับ
เยอะด้วย
นี่ครับบอกไม่รู้มีใครทำรับผิดชอบคืออธิบายสั้นๆนิดนึงตอนนี้เนี่ยหลายกระทรวงทบวงกรมเนี่ยตำแหน่งระดับ ซี แปด ซี เก้า ยังว่างอยู่นะครับ นี่ฮะก็ย้ำต่อด้วยว่า เอ่อเรื่องของตำแหน่งซื้อขายต่างๆนั้นจะไม่มีอย่างแน่นอนส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัย
ผมไม่รู้มีคดีอะไรเดี๋ยวต้องมาคุยก่อน
ผู้กองธรรมนัสมั่นใจว่าเอาอยู่แน่นอน จับตาสถานการณ์พายุ ที่เตรียมจะได้รับอิทธิพลในตลอดสัปดาห์นี้ และก็เร่งเยียวยาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย และก็ย้ำต่อด้วยว่าท่านนายกเศรษฐามีความเป็นห่วงใยเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องสุโขทัยและภาคเหนือตอนบนอย่างต่อเนื่อง สั่งการให้พยายามกระจายน้ำสู่ลำน้ำสาขาทั้งหมดไปกักเก็บในแหล่งน้ำต่างๆที่มันยังไม่เต็มนี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ที่ท่านนายกไปช่วงกลางคืนเลยนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเย็น ก็เฝ้าจับตาดูท่านผู้ชมแล้วก็จริงๆในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องดูนะ ว่าน้ำในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย มันจะไหลลงมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ของเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาท ก็แตะระดับประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณนั้นนะครับหลายคนคงคุ้นเคยกันไปก็ตอนนี้ผมหลังไมค์เนี่ยพยายามจะพูดคุยกับพี่น้องชาวอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีอยู่อย่างต่อเนื่องเดิมทีเราคุยกันว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นปีเอลนิโย ก็น่าจะมีแล้งแต่ว่ามันเป็นฝนตามฤดูอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็อัปเดตกับ ประชาชนอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นะครับส่วนภาคเหนือเนี่ยทีมข่าวเราปักหลักอยู่ที่ด้านคุณขวัญเรียม เดี๋ยวตามติดสถานการณ์ภาพรวมต่อไปในทุกวันที่ พี พี ที วี ทีนี้ขยับกลับมาที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีความเคลื่อนไหวหลายจุดด้วยกันครับ มันปรากฏภาพการพบกัน ระหว่างท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ กับตัวท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นี่ครับหารือกันไป แล้วปรากฏว่าหลังจากหารือเสร็จเรียบร้อย ตัวท่านนายก โพสต์ข้อความผ่าน X ก็คือ Twitter Twitter เก่านะ บอกว่านัดหารือกับดอกเตอร์เศรษฐพุทธท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ เขียนว่าวันนี้ผมเชิญดอกเตอร์เศรษฐพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านเศรษฐกิจ และการเงิน เป็นการประชุมที่มีประโยชน์มากครับ แล้วก็บอกต่อว่าหลังจากนี้ ก็จะมีการนัดพบปะหารือในลักษณะนี้เป็นประจำทุกเดือนครับ นี่นะครับ ทีนี้มันไม่จบแค่นี้ พอถึงช่วงบ่าย ตัวท่านนายกท่านเดินทางไปที่กระทรวงการคลังครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆกับผู้สื่อข่าวบอกว่าการหารือร่วมกับท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธ ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจโดยรวมทุกเรื่อง ทั้งนโยบายที่รัฐบาลกำลังจะทำเพื่อฟังความเห็นและฟังข้อมูลข้อเสนอของธนาคารแห่งประเทศไทย และก็บอกต่อด้วยว่าเป็นการหารือกันธรรมดาของสององค์กร การหารือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่สองคน คุยกันดีคุยกันด้วยดีแล้วก็จะมีการนัดพบกันอย่างต่อเนื่อง ยืนยันนะครับว่าไม่มีความขัดแย้งไม่มีเลยไม่มีแน่นอน เดี๋ยวนัดคุยกันอีกสัก สองสาม อาทิตย์อีกสักครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นฟังบางช่วงบางตอนท่านนายกเศรษฐาดูครับ
ไม่ไม่เปิดเผยครับไม่เปิดเผยครับผมว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่สองคนคุยกัน
มีการประเมินสถาน
นะครับคุยกันด้วยดีคุยกันด้วยดี
มี มีการประเมิน
แล้วก็จะมีการพบกันอย่างอย่างต่อเนื่องนัดนัดกันขั้นต่อไปอีกสองสามอาทิตย์ข้างหน้า
ความขัดแย้งกัน
ไม่มีขัดแย้งเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีแน่นอนครับ
ท่านนายก ท่านนายกขาได้มีการประเมินกันถึงสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรไหมคะในช่วง
มีหมดมีมีครับมีหมดครับครับมีหมดครับ
มีมีแนวโน้มเป็น
ไม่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 
หรือว่าหลัง
ทุกทุกเรื่องครับมีการคุยทุกเรื่องครับ
คือคุยวันนี้แล้วจะมีการทบทวนนำไปสู่การทบทวนนโยบาย
โอ้แน่นอนครับต่างคนต่างทบทวนครับไม่งั้นเรียกมาทำไมอ่ะผมไม่เรียกมาจัดฉากเพื่อว่ามามานั่นเราเรียกมาเพื่อที่จะมาพูดคุยเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติซึ่งกันและกัน
เนี่ยครับคือผมย้อนสั้นๆนิดหนึ่งนะคือก่อนหน้านี้มันมี จะเรียกว่าเป็นความห่วงใยของทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับเรื่องของการกู้ต่างๆโครงการต่างๆที่ออกมาก่อนหน้านี้หลายคนก็จับจ้องว่าเอ๊ะจะมีความขัดแย้งกันหรือเปล่าระหว่างตัวท่านนายก
ข้อนี้ถือเป็นนโยบาย รัฐบาลนี้ว่าเรา ร่วมกัน กำลังเข้าได้เอาเข็ม
กับท่านผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไม่มีท่านยืนยันว่าไม่มี
ประเทศ
เดี๋ยวต้องรอดูเพราะคุยหลายเรื่องนะครับเรื่องของการประมาณการเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้าย ซึ่งมันต่ำกว่าที่คาดการณ์ รวมไปถึงโครงการที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วย เดี๋ยวตามดูความชัดเจนในการพูดคุยครั้งต่อๆไปตัดฉับไปที่เรื่องตำรวจที่ยังเป็นเรื่องร้อนอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจ สองแสน กว่านายก็จับจ้องรวมไปถึงประชาชนทั่วทั้งประเทศก็จับตาดูนะครับเพราะว่าหลังผ่านพ้นสัปดาห์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกมเกมนี้ก็จบลงไปหลายคนบอกแบบนั้นแม้จะไม่มีอะไรยืนยันก็ตามแต่ว่าทั้งตัวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลกับรองโจ๊ก มีเรื่องมีราวกันหรือไม่ไม่มีใครมายืนยันนะครับแต่ก็มีการเปิดเผยผ่านสื่อจากผบตรบางช่วงซึ่งเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปนะ นี่เป็นภาพย้อนเก่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยถ้านับจริงๆเป็นวันเปิดราชการวันแรก หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะครับ ตอนช่วงเช้า อย่างที่บอกไปพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ให้สัมภาษณ์กับพี่ดนัยนะในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นั่นแหละครับขออนุญาตขอบคุณพี่ดนัยด้วย มันมีบางช่วงที่พลตำรวจต่อศักดิ์บอกว่า อยู่ระหว่างเดินหน้าสร้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นให้เป็นบ้าน อยู่กันแบบพี่น้อง และยืนยันได้ว่าภาพถ่ายคู่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ เป็นของจริง และก็ย้ำได้ว่าส่วนตัวเป็นคนเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาพบเพื่อพูดคุยกัน ย้ำต่อบอกว่าในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้รับมอบนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีว่าอยากให้แก้ปัญหาภาพรวมขององค์กรตำรวจ ที่ถูกมองว่าทะเลาะกัน แล้วบางประโยคเนี่ยนะครับ พลตำรวจต่อศักดิ์เปิดเผยคำพูดที่พูดคุยกับรองโจ๊กบอกว่า ในชีวิตของพี่ พี่บอกกับโจ๊กเสมอว่า ถ้าขาดพี่ถ้าขาดจากพี่ไปแล้ว เองหาคนที่จริงใจกับเองแบบพี่ไม่ได้หรอก นี่นะครับ และก็ย้ำต่อได้ว่าคือพูดได้ง่ายต่อรับหลังรับหลังเนี่ยไม่เล่นถ้าเล่นกันก็เล่นต่อหน้าแล้วจบ ย้ำต่อว่าตัวส่วนตัวเป็นคนจริงใจไม่มีเล่ห์เหลี่ยม คิดยังไงพูดแบบนั้น ไม่เคยแทงข้างหลังถ้าเอาก็เอากันซึ่งหน้า ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะครับพี่ต่อบอกว่าเราสองคนไม่ได้ทะเลาะกันครับ แต่อาจจะมีคนไม่หวังดีก็เลยบอกว่าอย่าทะเลาะกันเพราะมีคนไม่หวังดีอยู่ ปรากฏว่าจริงๆวันนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับ ตัวพลตำรวจต่อศักดิ์แว่วๆว่าอาจจะมีการนัดแถลงข่าวสื่อมวลชนเปิดเผย เรื่องนโยบายต่างๆในการจะทำหน้าที่ผบตรตลอดหนึ่งปีนี้ ปรากฏว่า ไม่มี ไม่มีนะครับ แต่ปรากฏว่าคนที่เข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ ก็คือตัวของรองโจ๊กพลตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ลาราชการไปสามวันนี้เป็นจังหวะที่เดินเข้ามา ด้านหลัง เข้ามาทำงานเป็นวันแรกสวมเครื่องแบบเต็มยศครับนี่ พอเจอผู้สื่อข่าวแน่นอนครับถูกรุมถามหลายประเด็นด้วยกัน โดยเฉพาะ เรื่องคดีคงคดีความต่างๆความสัมพันธ์กับบิ๊กต่อ รวมไปถึงบิ๊กเซอร์ไพรส์ หลังจากเจ้าตัวไปปรึกษาทนายอนันต์ชัยเมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วทนายอนันต์ชัยยืนยันว่าเดี๋ยวจะมีการ เปิดบิ๊กเซอร์ไพรส์วันที่ห้าตุลาคมนี้ ปรากฏว่าบางช่วงบางตอนที่ผู้สื่อข่าวไปสอบถาม รองโจ๊กตอบเอาไว้ บอกว่า บิ๊กเซอร์ไพรส์คืออะไรครับอันนี้คือคำถามนะเครียดไหมครับ ไม่รู้ครับไม่เครียด ฟังบางช่วงบางตอนดูแล้วพอคำตอบแล้วที่เราได้ยินเรานึกถึงใครบางคนฟังบางบางช่วงบางตอนดูครับ
ความรู้สึกก็ได้ค่ะพี่โจ๊กเป็นไงบ้างตอนนี้
คือท่านบอกว่าไม่รู้มีจังหวะหนึ่งที่บอกไม่ไม่ไม่รู้เนี่ยนะครับผมไม่ทราบครับไม่รู้ครับ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าวันนี้รองโจ๊กไม่ได้มีภารกิจอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นนะว่า รองโจ๊กแต่งตัวเต็มยศมาเลย แล้วก็ขึ้นไปบนตึกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วหายไปใช้เวลาร่วมๆสองชั่วโมงเต็ม แล้วก็ลงมาพบผู้สื่อข่าวสั้นๆแบบจังหวะนี้นั่นแหละครับ แล้วก็เดินทางออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไป ทีนี้ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยน้ำหนักมันจะพุ่งตรงไปที่ทนายอนันต์ชัยชัยเดช ทนายความของบิ๊กโจ๊ก ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนี่แหละแล้วก็เป็นทนายความของตำรวจอีกแปดนายที่ถูกดำเนินคดีไปพัวพันกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ด้วย ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทนายอนันต์ชัยก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะก็บอกว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ บิ๊กโจ๊กโทรศัพท์มาหาครับ แล้วก็บอกได้ว่า ประมาณว่าพี่พอจะถอยในเรื่องนี้ได้หรือไม่ ทนายอนันต์ชัยบอกต่อว่าจะถอยได้ยังไงเพราะยังมีตำรวจอีกแปดนายที่ถูกกลั่นแกล้ง และก็ถูกดำเนินคดีอยู่ จะยอมแพ้อย่างนั้น ไม่ได้ และบางช่วงทนายชันบอกต่อนะครับบอกว่า เมื่อถามบิ๊กโจ๊กกลับไปบอกว่ามีใครสั่งมาหรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบกลับมาบอกว่า พี่ อย่าไปรู้เลย สุดท้ายทนายอนันต์ชัยยืนยันว่าจะขอทำคดีนี้ต่อไป จะมาพักรบระหว่างศึกสงครามไม่ได้ ความเป็นความตายมันเท่ากัน แล้วด้วยความอึดอัด ส่วนตัวจึงโพสต์เรื่องยิงธนูลงโซเชียล ตามที่ปรากฏ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาฟังทนายอนันต์ชัยชัยเดชดูครับ
ก็มีคนเนี่ย ท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ ได้โทรศัพท์มาหาผมว่า เออ เราอะ ถอยดีไหม พี่ก็เลยบอกว่าถอยได้ยังไง เรามีน้องๆอีกตั้งแปดคน นะครับที่ถูกดำเนินคดี แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งด้วย พี่ถือว่ากลั่นแกล้งนะฮะ แล้วโดนถึงบิ๊กโจ๊กด้วย มันมันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลัง รบกันอยู่ แล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้ แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยอ่าใช่ไหมฮะ แล้วผมก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร พี่ก็ทำต่อไปกันแล้วกันในส่วนของพี่นะครับ แต่แต่แต่ถ้าน้องเนี่ยคิดว่า พี่เนี่ย ไม่สามารถทำ คดีต่อไปได้ก็ให้ถอนออกไป
เนี่ยครับและบางช่วงเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามต่อบอกว่าแล้วประเด็นเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่จะเปิดเผยในห้าวันที่ห้าตุลาคมวันพฤหัสบดีนี้ล่ะ ทนายอนันต์ชัยยืนยันว่ามีอยู่จริงทำเอกสารทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว และก็มั่นใจว่าหลักฐานชิ้นนี้ตรงกับสำนวนไทยนะครับ เด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว ถามต่อจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ไหม ทนายอนันต์ชัยบอกว่าขอให้รอดูครับ
อย่ารู้เลย เดี๋ยวช็อก
คือมันมีกระเทือนขนาดนั้นเลย
สะเทือน เด็ดดูเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาวเอาว่างานแค่นั้นก็แล้วกัน
มันจะกระทบถึง
กระทบหมด
กระทบถึงการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ที่จะผ่านไป
ไม่รู้ไอ้นี้ไม่ทราบบอกไม่ได้มันกระทบแน่นอน
ค่ะ
บอกว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว จำคำนี้ไว้ สะเทือนจริงๆ
นี่ครับแต่มันมีเงื่อนไขนะที่ติ่งท้ายไว้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าบิ๊กโจ๊กถอนตัว ออกจากการเป็นลูกความหรือ ส่วนตำรวจแปดคนนี้นะครับถอนตัวจากการเป็นลูกความเนี่ย ความรับผิดชอบในทางคดีมันก็จะสิ้นไป ก็อาจจะไม่มีการเปิดบิ๊กเซอร์ไพรส์ต่อสาธารณชนต่อไป ประเด็นเรื่องตำรวจน่าสนใจครับท่านผู้ชมคงจะกินเวลาพักใหญ่และมันก็นับถอยหลังในชีวิตราชการของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นี่ก็ผ่านไปสองวันแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสามร้อยหกสิบสามวันในชีวิตราชการฐานะผบตรของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ท่านผู้ชมอยากให้ดูครับว่าถ้าย้อนกลับไปจริงๆมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงปลายปลายสัปดาห์ก่อน ช่วงที่เราฝุ่นตลบในการแต่งตั้งโยกย้ายและก็ฝุ่นตลบในการก่อติด ตำแหน่งผบตรเนี่ย ปรากฏว่า ถ้าย้อนกลับไปดูมันมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งโผล่มาครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีโครงการสับเปลี่ยนกับหมุนเวียนกำลังพล อันนี้ภาษาภาษาราชการ ภาษาชาวบ้านคือ Early Retire นี่ครับคำสั่งนี้แล้วก็ลงนามโดยผู้บังคับบัญชาหลายหน่วยงานด้วยกัน ไอ้สิ่งที่น่าตกใจหน้าถัดๆไปเนี่ย มันปรากฏรายชื่อพี่น้องตำรวจเนี่ยครับพรึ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 บ ครอบคลุมในแทบแทบทุกหน่วยงาน เนี่ยครับเพียบเต็มไปหมด นี่คือรายชื่อแล้วผมเปิดไล่ดูเนี่ย ที่น่าตกใจโอเค ตำแหน่งระดับสูงหน่อยระดับรองผู้การผู้การแบบนี้เนี่ยก็มี Early Retire แต่เท่าที่ผมไปตรวจสอบดูเนี่ย ตำแหน่งระดับผู้กำกับหรือกระทั่งรองจากผู้กำกับเป็น ผู้กำกับรองผู้กำกับ ระดับสารวัตรก็มีนะครับที่ตัดสินใจลาออกจากราชการเข้าโครงการ Early Retire หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนครับ ไล่ย้อนดูสักหน่อยว่าแล้วจะเห็นตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ปีหกหกคือสิ้นปีงบประมาณปีนี้อยู่นะครับอ่ะหกสอง เก้าร้อยสามสิบสามนายปีหกสาม แปดร้อยสี่สิบเก้า นาย ปีหกสี่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นายปีหกห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นายและปีล่าสุดคือปีนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ด นายตั้งแต่ชั้นพลตำรวจโทลงมาถึงนายดาบครับ ถ้าเปรียบเทียบสี่ปีก่อนเก้าร้อยกว่าปีนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย เพิ่มขึ้นมา ห้าถึงหกร้อย คน แล้วจริงๆแอบ กระซิบให้ฟังไม่กระซิบแล้วครับพูดต่อสาธารณะคุยกับตำรวจบางท่านที่ลาออกปีนี้เนี่ยเขาเขียนเหตุผลนะ เบื่อความไม่เป็นธรรม ทนกับความไม่เป็นธรรมไม่ได้ ทำแล้วผลงานมีแต่ไม่ได้ก้าวหน้า เป็นบางช่วงที่มันเกิดขึ้นจริงๆครับและคนพูดเป็นจริงๆครับและก็ระบุไปในใบลาออกจากจากราชการตำรวจ นี่คือส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เห็น แต่ว่าปัญหาเนี่ยรากปัญหามันมีมากไปกว่านั้น เป็นการลาออกรับผบตรท่านใหม่ที่ต้องสังคายนาประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นในห่วงเวลาที่ผ่านมาน่าสนใจครับท่านผู้ชม นี่คือเรื่องร้อนรออยู่ในห่วงเวลาขวบปี ของพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมล เรื่องร้อนเรื่องแรกที่อย่าเพิ่งปล่อยให้เงียบไปประเด็นเรื่องของการรับส่วยทางหลวงของกำนันนก จำได้ไหมครับ หลายคนเคยพุ่งเป้ามาแล้วตั้งคำถามว่าวันนี้เนี่ยโอเคประเด็นการเสียชีวิตของนายตำรวจ ประเด็นเรื่องของการตัดสินใจจบชีวิตตัวเองของผู้กำกับเบิ้ม แต่สิ่งที่มันหายไปเลยอ่ะ ไอ้ที่ถูกข้อหาว่ารับส่วยรับส่วยรับส่วยอ่ะไปไหนแล้ว รับจริงไหมทำไมไม่มีการตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างต่ำ หายไปไหนแล้วส่วย รับจริงไหมใครรับรับถึงขนาดไหนสูงหรือต่ำขนาดไหนหายไปไหนครับ ทุนจีนสีเทาตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีหกห้าก่อนเลือกตั้งปีหกหก ครอบงำธุรกิจไทยเปิดนอมินีเป็นคนไทยและไปเชื่อมโยงกับผับต่างๆที่เกิดขึ้นเงียบหายไปไหนแล้ว บ่อนออฟไลน์ออนไลน์ ที่เกิดขึ้นและผุดขึ้นมารายวันบอกให้เลยครับทุกวันนี้บ่อนกลับมาแล้วครับย่านนทบุรีก็มีครับ หายไปไหนและที่กำลังเฟื่องฟูคือบ่อนแบบออนไลน์ การพนันออนไลน์ก็ที่ตกเป็นข่าวคึกโครมอยู่ตัวนี้ก็ออนไลน์เหมือนกันนั่นแหละครับรวมไปถึงปัญหาเรื่องของ สิทธิสวัสดิการต่างๆของพี่น้องตำรวจที่มันไม่เพียงพอแต่มันต้องไปเชื่อมโยงกับเรื่องภายนอกก็ต้องไปอาศัย อยู่ในหลืบเขาผู้มีอิทธิพลผู้ที่เขาเป็นผู้รากบากดีอยู่กับเจ้าหน้าที่รายอื่นอยู่กับนักการเมืองหรือซบปีกกำนันดังๆแบบนั้น ผมเพิ่งกลับจากไปพูดคุยกับอาจารย์วิเชียรตันสิริคงคลเป็นหนึ่งในอดีตตำรวจ ยศร้อยตำรวจเอก แล้วตัดสินใจลาออกจากตำรวจ แล้วก็มาวิพากษ์แวดวงตำรวจได้เห็นว่า นี่คือสิ่งที่มันใกล้ตัวลูกน้องของบิ๊กต่อมากๆขอสักเรื่องได้ไหมสิทธิสวัสดิการเขาเนี่ยไอ้เบี้ยเลี้ยงเนี่ย หยุดการอมได้ไหมฟังอาจารย์วิเชียรดูครับ
พูดกันเยอะ
อ่า
สายตรวจไม่มีน้ำมัน
เออ
พูดกันเยอะนะครับว่ารถลาไม่เพียงพอ
อืม
ท่านไปดูสิครับรถเนี่ย ใช้อยู่ที่โรงพักจริงหรือเปล่า
อืม
ใช้ส่วนตัวมีไหม น้ำมันเนี่ย คนที่เบิกได้เต็มหรือเปล่าอย่าไปหักเขา
เออ
ที่ผ่านมาโรงพักเนี่ย นะครับไปถามดูเลยฮะสายตรวจเซ็นรับน้ำมันร้อยลิตรเนี่ยได้ร้อยลิตรจริงหรือเปล่า ท่านต้องให้เขาได้ร้อยลิตรจริงๆ
อืมอืมอืม
เขาถึงจะมีขวัญกำลังใจในการทำงาน
อืม
ไม่ใช่เซ็นรับร้อยลิตรแต่รับจริงๆห้าสิบลิตร
อืม
อีกห้าสิบลิตรไปไหน
อืม
ท่านต้องขันน็อตตรงนี้นะครับนอกเหนือจากจะไปเพิ่มน้ำมันแล้ว
อ่า
ซึ่งยาก
ครับ
เอาน้ำมันที่มีอยู่ให้ได้รับเต็มๆรวมถึงเบี้ยเลี้ยง
เออ
นะครับท่านจะได้ยินนะเบี้ยเลี้ยงของตำรวจเนี่ยบางทีเนี่ยก็จะออกนานมาก
อ่า
ออกแล้วก็ได้ไม่เต็ม
อ่า
มันหายไปไหน
ไปไหนอาจารย์
อันเนี้ยท่านท่านต่อศักดิ์ท่านต้องท่านต้องอทำให้ชัดเจน
มันมีอมมันจริงๆไหมอาจารย์
มีครับ มีแน่นอนครับ ผมรับประกันมีแน่นอนเพราะว่าเพราะว่า
เขา ยังไง
มันไม่มีองค์กรไหนหรอกครับที่มีวัฒนธรรมองค์กรเหมือนตำรวจเซ็นร้อยเนี่ยได้ห้าสิบไม่บ่น เพราะถือว่าอะไรเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแต่มันเป็นสิ่งที่ผิดไม่ควรให้ธรรมเนียมปฏิบัตินี้เกิดขึ้น
อืม
ต้องปรับแก้ตรงนี้ให้ได้
นี่ครับอันนี้คดีความนะเรื่องใกล้ตัวพี่น้องตำรวจนะเอาเรื่องแบบชีวิตประจำวันเลยออกจะออกไปแล้วน้ำมันเบิกจ่ายมาร้อยลิตรได้เต็มร้อยลิตรหรือไม่ เบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงท่านผู้ชมมีพี่น้องตำรวจที่เป็นแฟนรายการอะไรก็ส่งมาให้ใน TikTok นะครับว่าเบี้ยนี้เขายังไม่ได้เลยเนี่ย ฝากทวงซะด้วยซ้ำขยับไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อสักครู่เรื่องภายนอก ขยับมาดูเรื่องภายในครับและสิ่งที่เป็นเผือกร้อนแน่ๆที่เกิดขึ้น เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายในฤดูกาลถัดไป เรื่องของการซื้อขายตำแหน่งจะมีหรือไม่ก็ค่อยไล่เรียงดูครับ สองเรื่องนี้ปมร้อนสุดๆความขัดแย้งระหว่างผบตรเองและรองผบตรโอเคออกมาปฏิเสธเรียบร้อย ปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมไม่สอดคล้องกับสัดส่วนอาวุโสความรู้ความสามารถวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อตำแหน่งมีไหม หรือมันเป็นเพียงแค่ข้อระหาข้อคอรหา โผการแต่งตั้งโยกย้ายอยากไล่ฟังนิดนึง โผการแต่งตั้งโยกย้าย มันเคย อยู่ในมือใครบางคนน่ะ ตำรวจเขาคุยกันให้ขมอ่ะ กระบวนการการแทรกแซงสำนวนการสอบสวนสำนวนอ่อน นี่คือเรื่องภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจารย์วิเชียรบอกเรื่องนี้ต้องแก้ครับและก็เชื่อมั่นว่าจริงๆแนวนโยบายต่างที่บิ๊กต่อพูดไปเมื่อวันสองวันเนี่ย มันอาจจะเป็นแสงสว่างในห่วงเวลาหนึ่งปีก็ได้ถ้าท่านทำแบบจริงๆฟังบางช่วงบางตอนดูครับ
เขาจึงบอกว่าเวลาพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ย เขาให้มองย้อนกลับไปไม่ใช่มองเฉพาะปีนั้น
อ๋อ
แต่ว่าบางพวกเนี่ยเขามักจะข้ามทำปีสุดท้ายข้าม
<laughs>
พอข้ามไปปุ๊บหรืออาจจะสะสมก็ได้ได้ข้ามได้ข้ามได้ข้าม
อ่า
นะการข้ามเนี่ยของตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
แล้วในวงการตำรวจเนี่ยการได้ข้ามเนี่ยเขาถือว่า คนนั้นเก่ง
อืม
เป็นที่ยอมรับว่าคนนี้เก่ง
เป็นที่อ๋อเป็นความคิดแบบนี้
ความคิดอย่างนี้ ที่ผ่านมามันไม่เคยมีการฟ้องร้องศาลปกครองหรืออะไรแต่กฎหมายฉบับนี้มันมีคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
อ่าอ่าอ่า พิทักษ์คุณธรรมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ จะดูว่าการแต่งตั้งของผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยจะมีการข้ามอย่างที่คุณอาร์ตพูดหรือเปล่าเพราะถ้ามีเนี่ยผมว่างานหนักเลยของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยจะเยอะ
อ่า อืม
โดยเฉพาะการข้ามอาวุโส
อืม
นะแล้วอ้างเรื่องความดีความชอบ
อืมตำรวจมองการก้าวขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วของผบ.ต่อศักดิ์ยังไง
คือเราเนี่ย มีคำว่าวินัยตำรวจ แต่ในใจเราเนี่ย เราคิดแต่เราพูดออกมาไม่ได้บางอย่าง อย่างเช่น เอ๊ะทำไมเราอาวุโสกว่าเราถึงไม่ได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นกับผู้บังคับบัญชา
อืม
โดยเฉพาะยิ่งมันขึ้นกับนายกรัฐมนตรี
ครับ
ถามบอกว่าในใจของรองผู้บัญชาการทั้งสี่ท่านเนี่ยสมหวังหนึ่งท่านสามท่านเนี่ยผิดหวังไหมผิดหวังแน่นอน
อืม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 
แต่ก็ท่านก็อย่าลืมนะครับ รับราชการเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
นี่ครับ
มันอยู่ที่
นี่หนึ่งในอดีตตำรวจที่ลาออกจากตำรวจและมาเป็นอาจารย์แต่ก็สอนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจต่อเพราะมองว่ามันมีรากปัญหาเกิดขึ้นเยอะจริงๆอาจารย์วิเชียรด้วยดูนะครับเผือกร้อนหนึ่งปีของผบตรจะแก้อย่างไรกลับมามีความหวังได้หรือไม่ พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาจะจับตาไปที่สามสิบห้าอรหันต์ คณะกรรมการที่จะศึกษาแนวทางการจัดทำประชามติ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านรองภูมิธรรมเปิดเผยชื่อเบื้องต้นและพรุ่งนี้เคาะที่ครม.ใครเป็นใครติดตามช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย